ได้เครื่อง iPhone 15 มาใหม่แล้ว ไม่ต้องกลัวหน้าจอเป็นรอย ปกป้องด้วยฟิล์มกระจกแบรนด์ ZAGG จากอเมริกา แนะนำฟิล์มกระจกที่แข็งแกร่งกว่าฟิล์มทั่วไปถึง 3 เท่า กล้ารับประกัน 2 ปี แตกเปลี่ยนได้ฟรีกับแบรนด์ ZAGG จากอเมริกาค่ะ มั่นใจได้มากขึ้นโดย ZAGG เนี่ยเป็นผู้ผลิตฟิล์มให้กับ Invisible Shield แบรนด์ชื่อดังจากอเมริกาค่ะ โดยฟิล์มกระจก ZAGG นะคะ รุ่น Glass Plus 8เนี่ยเป็นฟิล์มที่แข็งแกร่งกว่าฟิล์มทั่วไปถึง 3 เท่า กันแตกกันรอยหายห่วงเลยค่ะ ตัวฟิล์มเนี่ยคุมถึงขอบจอตัดขอบสีดำ เนื้อสัมผัสเป็นฟิล์มใสทำให้ touch ลื่น smooth ดีค่ะ เคลือบสารกันคราบรอยนิ้วมือทำให้เกิดคราบน้อยลงค่ะ มีอุปกรณ์ EZ Apply Tab ที่ช่วยทำให้ติดตั้งได้ง่ายค่ะ และมีเทคโนโลยี Anti Static ป้องกันไฟฟ้าสถิต ช่วยป้องกันฝุ่นจากอากาศไม่ให้เข้าด้านในตอนติดตั้งนั่นเองค่ะ ฟิล์มกระจก ZAGG รุ่น Glass Plus 8 ราคา 990 บาท พร้อมกล้ารับประกัน 2 ปี สามารถเปลี่ยนได้ 1 ครั้งค่ะ แต่ต้องซื้อของแท้เท่านั้นนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ที่มุมกล่องนะคะ จะมีโลโก้ Trusted by Vgadz ค่ะ รับประกันของแท้แน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อได้ที่ www.vgadz.com นะคะ Facebook Vgadz Shopee และ Lazada ค่ะ หรือตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ทั่วประเทศค่ะ